สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนชวิเลิงทาทุกคนนะครับ ลำโพงฮอร์น ตูดฮอร์น ตัวนี้ขาดแล้วล่ะลูกค้าบอกมันไม่ดังนะ มาดูว่าขาดจริงหรือไม่อย่างไร ตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งวัดดู เผื่อมันดังนะมาดึง โอ้วัดเห็นโอห์มด้วยนะ แต่ทำไมมันไม่ดังแคกๆนะ เห็นไหมไม่ดังแคกๆเลย อ่านี่คือศูนย์โอห์มนะดู นี่คือศูนย์โอห์มนะ แล้วทีนี้ เราวัดดู อ่าเห็นไหมสายนี่ศูนย์โอห์มเลยนะครับ ช็อตมานี่ไหมไม่มาเนาะอ่านะครับไม่ดังนะครับเกิดการช็อตช็อตที่ไหนครับช็อตที่นี่หรือไม่ ก็ต่อดีอยู่นะ เอ๊จะเป็นเพราะอะไร วัดเห็นเป็นศูนย์โอห์มนะครับไม่มีเสียงดังนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าภายในจะเป็นอย่างไรนะครับ หมุนน็อตสี่ตัวดูภายในกัน โอ้ โอ้โห ลายลูกแล้วเนี่ย มาดูนะครับ ตัวนี้นะครับทีนี้ ขาดไหมนะครับ ตัวนี้ขาดนะครับ อ่ะถ้าตัวนี้ขาดแล้วก็ตามไปครับ ก็เป็นวอยนูนแบบนี้ทั่วไปนะครับ นี่เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ใส่วอยใหม่เข้าไปก็ก็ไม่น่ามีปัญหานะ ในในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมดำเนินการเปลี่ยนวอยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากละก็แค่เอาใส่เข้าไปแล้วต้องหมุนตัวนี้เข้ามาแล้วก็จะมีรายละเอียดเพียงเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับในตอนที่เราหมุนน็อตเนาะ เราใส่ตัวนี้เข้าไปครับ <laughs> นะครับเรียบร้อยนะครับก็ใส่เข้าไปตามเดิมนะครับจะสังเกตได้ว่าอันนี้มันเป็นใหญ่ใหญ่ๆอันนี้ก็เป็นเล็กๆเนี่ยเห็นไหม มีเล็กกับมีใหญ่นะนะครับ ดูดิ ใส่เข้าไปตามเดิมนะครับตัวนี้ไม่ต้องระวังอะไรมากตัวนี้เป็นพลาสติกนะฮะ มันจะมี มันจะมีรุ่นที่เป็นพลาสติกกับรุ่นที่เป็นโลหะนะตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ถ้าเป็นพลาสติกแบบนี้ไม่เท่าไหร่นะ ในการระวังในการระวังจุดบัดกรีนี่นะครับไม่ไม่ต้องนะครับ แต่มันจะต้องมีจุดที่ระวังก็คือจุดด้านล่างนะครับตรงนี้นะ เพราะบางทีบัดกรีแล้วตะกั่วมันสูงขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะ อ่า ถ้ามัน ถ้ามันสูงขึ้นนะ อ่า สมมติว่ามันสูงขึ้นแล้วกัน มันจะมาช็อตเนี่ย ก็เลยมีการแปะเทปกาวไงครับ บางทีเราเทปกาวออกนะ เนี่ย จุด จุดที่บัดกรีนะครับ จุดอย่างเงี้ยนะครับ จุดย้ำเนี่ย มันช็อตนะครับ ก็ต้อง ระมัดระวังด้วย บางทีบัดกรีแล้วตะกั่วมันไหลมานะ ระมัดระวังด้วย เอาใส่เข้าไปตามเดิมนะครับ ตรงนี้นะ นี่ใหญ่ มันใหญ่นะเนี่ย อ่ะ ดู ดูตัวนี้อ่ะ นี่นะ มีใหญ่ มีเล็ก เห็นไหม อ่ะ โอเค ใหญ่จะเล็กทำไม ก็เพื่อที่จะบอกขั้วไงครับเพื่อน อ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ดังหรือเปล่า ถ้าเอามิเตอร์มาเขี่ยต้องดังนะ ตั้งคูณหนึ่งนะครับ นี่เนาะ อ่ะ ดังอย่างนี้นะ ไม่ว่าจะเขี่ยข้างไหนก็ดังนะไหม อ่ะ อ่ะ ทีนี้ลองเอาไฟ เอาไฟที่มากกว่า มากกว่ามิเตอร์มาเขี่ยดู นะ มันก็จะดังแรงขึ้น อ่า โอเค และทีนี้เวลา เอาไฟที่มากกว่ามิเตอร์มาเขี่ย ถ้ามันโดดดึงดึงขึ้นมานะ แสดงว่าขั้วที่เราใส่นะถูกต้อง อย่างเงี้ยมันโดดขึ้นมา ก็แสดงว่าขั้วบวกจะอยู่ อยู่บวกเนี่ยนี่ลบอยู่นี่ นะ ดูนะมันจะเด้งดึงขึ้นมา เห็นนะ นะครับ แต่อย่าไปทำบ่อยนะ ลวดมันจะขูดนะแบบเนี้ย อ่า แต่ถ้าเกิดว่าใส่แล้วมันยังดูดลงอยู่นะ ก็แสดงว่าผิดขั้วแล้ว คืออย่างนี้นะ มันโดดดึงขึ้นมานะ เนี่ยเราเอาบวกใส่ด้านนี้ใช่ไหม ด้าน ด้านเล็กเนี่ย ก็แสดงว่าเล็กนี่เป็นบวกนะ ใส่แล้วมันโดดขึ้นมา ตัวนี้ลบนะ นี่เนาะ วิธีหาขั้วมัน <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับ ในส่วนนี้ แล้วทีนี้ ในการใส่มาแบบนี้เนาะ ถ้าจะไปใส่กับลำโพงตัวเดิมนะครับ โดย โดยมีการทำมาแบบนี้ แล้วก็ลำโพงตัวนี้มี มีหม้อแปลงลายด้วย เราก็จำเป็นต้องทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกัน แล้วก็เอาไปใส่ ที่เดิม นะครับ อาจจะทำให้สายถูกบวกลบให้มันถูกต้องนะ แล้วทีนี้เวลาไปต่อเข้าที่หม้อแปลงในลาย เราก็ต่อให้มัน ถูกอย่างเก่าที่มันมานะ พูดถึงน่ะ นะ มันเป็นอย่างนั้น นั่นครับ เอามาใส่แม่เหล็กแบบนี้นะครับ แล้วก็เรามาทำอะไรสนุกกัน ต่อเครื่องเสียงเข้ามาแล้วเรามาลองฟังเสียงดูนะ ว่ามันจะเป็นแบบไหนอย่างไรก่อนนะครับ ต่อเครื่องเสียงก่อนนะ นี่ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเสียง
จังใด
ดัง แล้วทีนี้
ใส่ใจขั้นมาเบียนลำ
นี่คือเบียด
ไอ้เดียวนั้นบ่ได้
นะอ่ะ
ขั้นบ่ยอมสอง
นี่เบียด
ปากกันนะทายทาย
อ่า นี่ดังดี
เดี๋ยวนี้มักพ่อไตก็อดไป
นี่เบียด
เหลือใจตัวมันบ่ห่างอยากได้น้องอยู่ไปแล้วคันนายหักบ่มี
นี่เบียด นะครับ ปิดเครื่องเสียงก่อน คือเบียดเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหานี้ได้ เวลาเราหมุนน็อตเข้าไปนะครับ แล้วมันไม่ตรง แต่ละมุมนี่มันไม่ได้ มันไม่ตรง มันก็จะทำให้ตัวนี้ผิดรูปทรงนี้นะครับ มาเบียดแม่เหล็กเนี่ย เบียด ไม่ว่าจะเป็นเบียดในหรือว่าเบียดด้านนอกก็ตามเนี่ย เสียงมันก็จะออกมาไม่สดใส นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราหมุนน็อตเข้าไปนะครับ เราหมุนน็อตเข้าไป บางทีมันไม่ตรงมาก มัน บางทีมันต้องขยายรูพวกนี้ด้วยนะ นะครับ ขยายรูพวกนี้ด้วย เพื่อนะครับ เพื่อที่จะให้เจ้ารูน็อตเนี่ยนะครับ เนี่ย พอหมุนน็อตแล้วให้มันขยับได้นิดนึงนะ บางรูมันแน่นเกิน บางรูไม่ตรงอะ เราอาจจะต้องขยายรูพวกเนี้ย เวลาใส่เข้าไปนะ หมุนน็อตสามตัวเข้าไปก่อน เราขยับหาจนเสียงชัดที่สุด ดีที่สุด และก็ไม่เบียด นะครับ เราถึงจะสามารถที่จะขันน็อตให้แน่นได้ นะครับ มันเป็นแบบนั้นนะ ต้องขยายรูพวกนี้ด้วยนะ ถ้าไม่ขยายรูพวกนี้ ถ้ามันตรงเป๊ะพอดีมันก็ดีไป แต่ถ้ามัน แต่ส่วนมากแล้วส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยตรงนะ มันต้องขยายรูพวกนี้ด้วยนะ นิดนึงนะ เอาออกสักมิลหนึ่ง เพื่อที่จะให้เกิดการขยับตัวนี้ได้เวลา เวลาจับน็อตลงไป บางทีมันจะได้ขยับได้นะ นะครับ แล้วจะทำให้มัน ได้ศูนย์กลางที่สุดละนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นละเสียงมันจะบี้จะแตกนะ แต่มันดังนะ แต่เสียงมันแตก นะครับ เอาเดี๋ยวจัดไปครับ เดี๋ยวผมขยายรูตัวนี้ แล้วก็จะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วหมุนนะ ขยายรูนิดนึง นิดเดียว นะ แล้วมาลองดูกัน
จังสีเหลียวละน้องน้องขั้นสิพ่อนั่นเอาใด
เพื่อนๆครับ
บอกไอ้สาดอกไว้ไว้
ทีนี้นะครับ ในกรณีที่เราได้เสียงเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับมันดังดีแล้วล่ะนะครับ ทีนี้ก็อย่าลืมนะครับ วัดขั้วนี้นะครับ เทียบกับ น็อตนี้ด้วยนะครับ จะต้องไม่มีค่าโอห์มนะครับ จะต้องไม่ช็อตนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเบียดเนี่ยมันจะช็อตนะครับ ช็อตมีมีมีค่าโอห์มนะ นะครับ เอามิเตอร์มาวัดดู ตั้งคูณหนึ่งคูณสิบก็ว่ากันไปนะครับ วัดเทียบกับหัวน็อตนี่แหละนะครับ บางทีใส่เข้าไปแล้วมันเบียดนะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาได้ นะครับ แต่ว่าในส่วนตัวนี้ ถ้าหากว่าเบียดแล้วก็มีค่าโอห์มก็อาจจะไม่ส่งผลสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่านะครับมันเป็นตัวเหล็กนะตัวนี้เป็นเป็นโลหะนะครับ มันจะมีผลมากเลยนะครับ จะมีผลมาก แต่ว่าถ้าตัวนี้เป็นพลาสติกอยู่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ
เดี๋ยวนี้แม่นบ่น้อนั้นพี่
อ่ะได้เป็นที่น่าพอใจแล้วก็เอาไปประกอบเข้าไป ที่ตูดเขานะครับตัวนี้หมุนออกไม่ได้แน่นมากนะครับ ตัวนี้หลุดออกมาทั้ง ทั้งตัวนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับในกรณีที่เสียหายนะครับ มันจะมีชุดซ่อมตูดฮอนอยู่นะครับ มันจะเป็นเกลียวตัวนี้มานะ นะครับจะมาเป็นแผ่น ไปเอาตัดตัวเก่าออกแล้วไป เอาน็อตหมุนเข้าไปที่ตูดฮอนนั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีเกลียวตัวนี้ให้ เป็น ชุดซ่อมตูดฮอนนั่นแหละนะนะครับก็มี
หนึ่ง
อ่ะนะครับก็มีแค่นั้นแหละเนาะการซ่อม นะครับก็ ส่วนใหญ่นะครับก็อยู่ที่การหมุนน็อตนะครับถ้าเราหมุนน็อต ความแน่นนะครับแล้วก็ไม่ได้ศูนย์ไม่ได้องศาเขาเนี่ยจะเบียดนะครับ ก็ พยายามอย่าให้เบียดเนาะแต่บางอันมันก็เบียดเพราะแม่เหล็กมันเคลื่อนก็มีนะบางทีนะครับโอ้เป็นหลายอย่างเนาะ ก็เอาจนดีที่สุดนั่นแหละนะครับ ก็ฟังเสียงนะครับฟังเสียงดูด้วย
นั้นกาโชให้ทากน้ำดันบัวกา
เสียงฮอนก็จะดังแบบนี้แหละครับดังกากๆแล้วก็มีเสียงมีลมดันออกมาตรงนี้นะ นะครับพอไปเข้าปากฮอนมันจะ ดังดีขึ้นเนาะ เพื่อนๆครับผมได้ทำการซ่อมแซมเสร็จแล้วนะ ทีนี้ ตอนที่ผมซ่อมนะครับผมได้มีการสลับสายนะครับ สลับสายตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ดำนี่ลบตัวนี้ก็แดงนี่บวกแล้วนะครับ พอดีผมก็ต้องทำการต่อเข้าไปตรงนี้นะครับ ซึ่งแต่เดิมเป็นยังไงผมก็คงจะได้สลับแล้วนะครับทีนี้เนื่องจากว่าผมมาสลับภายในตัวนี้แล้วนะ ก็เพื่อที่จะให้ระบบดำเนินการไป โดยถูกขั้ว ขั้วเดิมขั้วเก่านะครับ เวลาไปติดตั้งในระบบแล้วเนี่ยมันจะได้ ไม่เป็นปัญหา นะครับคือเขาวางระบบไว้อย่างดีแล้วพอมาซ่อมฮอนแล้วกลับไปเนี่ยมันมันผิดขั้วนะเฟสเสียงมันผิดมันก็จะทำให้ระบบนั้นเพี้ยนไป หมดนะครับ ก็ผมจะต้องดำเนินการ สลับแล้วนะทีนี้คือสายเข้าไปยังไงก็ต้องสลับใหม่แล้วนะครับนะให้มันตรงตามสีนะครับ ก็ว่ากันไปในส่วนรายละเอียดตรงนี้ต่อไปในส่วนของการซ่อมฮอนก็ดังที่เพื่อนเห็นนะครับมีรายละเอียดแค่การขันน็อตเพียงเท่านั้น จะเป็นเรื่องถ่ายก็จบคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับ แล้วก็พบกันในคลิปต่อไป คลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ